นิยายเสียงเรื่องกินรีที่รัก ตอนที่สิบห้า เมื่อรถยนต์คันหรูของพสุแล่นเข้ามาจอดใกล้ชายหาด พันภาษาและน้ำปั่นก็แทบจะกระโจนลงจากรถ วิ่งตรงเข้าใส่ทะเลกว้างใหญ่ ซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คนในชุดนุ่งน้อยห่มน้อย หญิงสาวชี้ชวนให้เขาดูอย่างตื่นเต้นราวกับไม่เคยเห็น ก่อนจะยืนนิ่งนานเพื่อเก็บทุกภาพเอาไว้ในความทรงจำ ที่บ้านเธอไม่มีทะเลหรือไง ไม่มี มีแต่สระอโนดาต น้ำเย็นใสราวกระจก พืชพันธุ์ส่งกลิ่นหอมไปทั่ว สวยกว่านี้มาก แต่มันเงียบเหงา ไม่มีผู้คนมากมายอย่างนี้ พูดซะฉันอยากจะไปเห็นบ้านเธอเลย เราก็อยากให้ท่านไปเห็นด้วยตา พันภาษาบอกอย่างกระตือรือร้น สักวันฉันจะไป น้ำเสียงและแววตาของพสุไม่ได้บอกว่าล้อเล่น หญิงสาวยิ้มกว้างอย่างยินดี แม้จะรู้ดีว่าเขาไม่สามารถตามเธอไปที่เมืองกินรีได้แน่ๆ ไปเล่นน้ำกันเถิด น้ำปั่นไปโน่นแล้ว พันภาษากึ่งจูงกึ่งลากชายหนุ่มไปหาน้ำปั่น แต่แล้วก็ต้องชะงัก แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งถอดเสื้อคลุมออก เผยให้เห็นรูปร่างอวบอัดในชุดทูพีซที่แทบจะปิดอะไรไม่มิด ทำไมอยากได้หรือไง เดี๋ยวนี้เก่งใหญ่แล้วนี่ เป็นนางแบบโฆษณาแล้ว เลยอยากแต่งตัวโป๊ะๆบ้างใช่ไหม พสุอดประชดขึ้นมาไม่ได้ เมื่อเห็นหญิงสาวจ้องตาค้าง เราแค่เห็นว่ามันแปลกดี ที่บ้านเราไม่มีผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้ แต่จะว่ายน้ำมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ พสุนึกขึ้นได้ เลยรีบพาหญิงสาวและน้ำปั่นไปเดินซื้อชุดว่ายน้ำที่ร้านค้าใกล้ๆ และเมื่อทั้งสองเลือกได้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมลงน้ำ พันภาษารู้สึกไม่มั่นใจ แม้จะใส่ชุดที่เป็นแบบเรียบๆ ไม่ได้โชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงไหน และยิ่งเขินหนักเข้าไปใหญ่ เมื่อพสุจ้องเขม็ง เราว่ามันแปลก ดูไม่เหมาะอย่างไรก็ไม่รู้ หญิงสาวท่าทางไม่มั่นใจ แต่ก็พยายามทำใจว่า เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม ผู้หญิงที่เมืองมนุษย์ใส่ได้ เธอก็ต้องใส่ได้ ทว่าความมั่นใจก็เริ่มหดหาย เมื่อเห็นสายตาตกตะลึงที่ยังคงจับจ้องมาไม่เลิก อย่ามองเราอย่างนั้นสิ พสุค่อยได้สติ รีบหันไปอุ้มน้ำปั่นแล้วเดินนำหน้าไปทันที เพราะรู้ตัวว่าใบหน้าตัวเองคงกำลังแดงก่ำ เดี๋ยวพันภาษาจะหาว่าเขาคิดอกุศล ทั้งสามคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน พันภาษาว่ายน้ำได้เก่งราวกับเป็นนางเงือกกลับชาติมาเกิด จนพสุยังแปลกใจ เร็วๆค่ะพี่สา ว่ายเร็วๆ น้ำปั่นกระโดดเย้งๆพร้อมร้องเชียร์พันภาษาที่กำลังว่ายน้ำแข่งกับพสุ เพียงชั่วอึดใจหญิงสาวก็มาถึงเขตเส้นชัยได้อย่างสบายๆ แต่พระสุกลับหอบแหกแพ้ราบคาบ แผนที่เตรียมไว้ว่าจะแกล้งแพ้ให้หญิงสาวเลยมีอันต้องพับเก็บไป พี่สาเก่งจัง อดินแพ้แล้ว อย่างนี้ต้องจ่ายค่าปรับ จะเอาอะไรฮะยายตัวดี แทนที่จะเชียร์อา กลับร้องเชียร์แต่พี่สา แบบนี้มันเอาเปรียบกันนี่นา ชายหนุ่มแกล้งตัดพ้อ เด็กหญิงหัวเราะคิกคักอารมณ์ดี หนีมาไกลนะคะพสุ อยู่ๆเสียงแหลมคุ้นหูก็ดังขึ้น ก่อนที่ร่างสูงระหงในชุดว่ายน้ำบางเบา เปิดส่วนเว้าส่วนโค้งจะปรากฏขึ้น ทั้งสามคนถึงกับตะลึงงัน เมื่อเห็นว่าซูซี่ตามมาถึงนี่ได้ แถมควงก้องเกียรติมาด้วย แน่นอนว่าสายตาเจ้าชู้ยิ่งวาวับหนักกว่าเก่า เมื่อเห็นพันภาษาในชุดว่ายน้ำ ทำเอาคนถูกมองหายใจแทบไม่ออก เจอกันอีกแล้วนะครับ คุณพันภาษา เร็วๆนี้ผลงานของคุณก็จะออกแล้ว คราวนี้ได้ดังเป็นพลุแตกแน่ ก้องเกียรติเอ่ยขึ้น หวังจะเอาชื่อเสียงเงินทองมาล่อหลอกอย่างเคย แต่คราวนี้ผิดคาด พันภาษาไม่ได้มีท่าทีกระตือรือร้นอีกแล้ว ตรงกันข้ามกลับมีสีหน้าหวาดกลัว เพราะคิดว่าก้องเกียรติเป็นเสือปลอมตัวมาอย่างที่พสุบอก ขอบคุณที่สนับสนุนเด็กของผมนะครับ คุณก้อง แต่ครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย เพราะผมไม่อนุญาตให้พันภาษาไปทำงานนอกบ้านอีกแล้ว พสุบอกเสียงขรึม ก้องเกียรติปลายตามองเยาะๆ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด คนที่เป็นแฟนคุณคือซูซี่นะครับ ไม่ใช่พันภาษา คำพูดยอกย้อนของอีกฝ่ายทำเอาพสุสะอึก เพราะแทงใจดำเข้าอย่างจัง ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้คุณไม่สนใจซูซี่เลยนะคะ เมื่อก่อนซูซี่เคยขอให้คุณพามาเที่ยวบ้าง แต่คุณก็บอกว่างานยุ่ง แล้วทำไมกับพันภาษา คุณพามาได้ น้ำปั่นชอบทะเล หลานมาหาผม ผมก็ต้องพาแกเที่ยวบ้าง ไม่ใช่เพราะพันภาษาสักหน่อย ไม่ต้องมาอ้างหรอกค่ะ ตั้งแต่รับพันภาษามาอยู่ด้วย คุณก็ไม่เคยสนใจซูซี่เลย อย่ามาพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นได้ไหมซูซี่ พสุชักจะหงุดหงิด ไม่ชอบความไม่รู้กาลเทศะของเธอ และไม่เข้าใจว่าซูซี่จะตัดพ้อเข้าไปทำไม ในเมื่อตอนนี้ความสัมพันธ์อันเกินฐานะเจ้านายกับเลขา ระหว่างคนทั้งคู่ก็ลือกระฉ่อนไปทั่วบริษัทแล้ว และเขาก็ดูออกจากสายตาท่าทางว่าซูซี่ไม่ได้รักเขาอีกต่อไป <laughs> ไม่ต้องอ้างโน่นอ้างนี่หรอกค่ะ คุณน่ะหลงนางพันภาษาเลยคิดจะหาเรื่องเลิกกับซูซี่ใช่ไหม ซูซี่ไม่พูดเปล่า แต่ตรงเข้าอาละวาดทุบตีเขาเป็นพลวัน โดยไม่แคร์สายตาใคร คนที่อายกลับกลายเป็นพสุและพันภาษา เพราะตอนนี้คนทั้งหาดเริ่มหันมามองแล้ว หยุดบ้าได้แล้วนะซูซี่ พสุตวาดก่อนจะลากเธอขึ้นจากหาด คุณคิดจะเลิกกับฉันใช่ไหม ซูซี่ยังคงโวยวายไม่เลิก พสุโมโหจนลืมตัว รวบมือที่กำลังหยิกข่วนเขาแล้วบีบอย่างแรง ใครกันแน่ที่ทำอย่างนั้น คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่า คุณกับนายก้องเกียรติไปถึงไหนกันแล้ว แต่ที่ผมไม่พูดเพราะไม่อยากให้คุณอาย ไม่จริง คุณใส่ร้ายฉัน ซูซี่ปากคอสั่น นึกไม่ถึงว่าพสุจะรู้เรื่องนี้ด้วย วันงานพอผมไปส่งพันภาษาและน้ำปั่นที่บ้านเสร็จก็กลับมารับคุณ แต่คนที่งานบอกว่าคุณออกไปกับคุณก้องเกียรติแล้ว ซูซี่นิ่งไปชั่วครู่ รู้สึกใจชื้นขึ้นที่เขาเห็นแค่นั้น ก่อนจะแกล้งทำเป็นโกรธกลบเกลื่อน เขาแค่ไปส่งฉันที่บ้าน เพราะสงสารที่ฉันถูกแฟนทิ้งเอาไว้ในงานต่างหาก งั้นเหรอ คงสงสารมากสินะ ถึงได้เลี้ยวรถเข้าไปในม่านรูด ผมจะบอกให้นะ ว่าวันนั้นผมเป็นห่วงคุณมาก กลัวคุณจะถูกนายก้องเกียรติหลอก ก็เลยรีบขับรถจนตามไปทัน ที่ไหนได้ ผมกลับเห็นคุณเป็นฝ่ายออดอ้อนออเซาะแทน คุณนึกว่าผมโง่หรือไง ซูซี่ตกใจจนหน้าซีดเผือด แทบล้มทั้งยืน เมื่อพสุเดินจากไปอย่างไม่ใยดี ความหวังทั้งหมดพังทลายลงตรงหน้า พาจากก้องเกียรติแล้ว เธอก็ยังรั้งพสุเอาไว้ไม่ได้ น้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ไหลอาบหน้า ซูซี่สะอื้นไห้อย่างไม่อายใคร ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกแค้นเคือง ไม่มีทางหรอกที่คนอย่างซูซี่จะปล่อยให้เด็กเมื่อวานซืนอย่างนางพันภาษามีความสุขได้ง่ายๆ พสุพาพันธสาและน้ำปั่นเข้าเช็คอินที่โรงแรม แล้วเขาก็แยกไปอยู่อีกห้อง ตลอดเวลามีแต่ความเงียบงัน ไร้คำอธิบายใดๆจากปากเขา เขาไม่ได้เสียใจที่สูญเสียซูซี่ไป ตรงกันข้ามเขาโล่งใจมากกว่า ถึงเขาจะขึ้นชื่อเรื่องที่มีผู้หญิงมากมายมาพัวพัน แต่เมื่อตกลงคบกับใครแล้ว เขาก็จะคบเพียงทีละคน และจะให้เกียรติผู้หญิงเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่มีใครทนความบ้างานของเขาไหว จนมาเจอซูซี่ที่กลับทนได้อย่างเหลือเชื่อ เขาเพิ่งจะหาเหตุมาเลิกได้ก็คราวนี้เอง ดังนั้นสิ่งที่กำลังทำร้ายเขาในเวลานี้คือความเจ็บใจ เจ็บใจที่ถูกก้องเกียรติมองอย่างเย้ยหยันตลอดเวลา นี่คงเห็นเขาเป็นควายโง่ โดนซูซี่สวมเขาเข้าให้ แต่แล้วความครุ่นคิดทั้งหมดก็หยุดลง เมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น และพอพระสุเห็นว่าเป็นใครก็เปิดประตูให้ เราขอโทษ พันภาษาบอกเสียงเบา เรื่องอะไร เรื่องที่ทำให้คุณกับคนรักเข้าใจผิดกัน ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก มันเป็นเรื่องของเราสองคนที่ไม่เข้าใจกัน จริงสินะ มันเป็นเรื่องของคุณกับเธอ เช่นนั้นเราก็ผิดเองที่คิดยุ่งเรื่องของคุณ คุณคงรักเขามากสินะ ถึงได้กลับมาในสภาพห่อเหี่ยวเช่นนี้ ดวงตาคู่สวยเต็มไปด้วยคำพูดตัดพ้อที่ไม่ได้เอ่ยออกมา ความเหงางอนและอาการหึงหวงเจือปนอยู่ในน้ำเสียง ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้ล่วงรู้เลย ใช่ เพราะเธอนั่นแหละ ทุกอย่างถึงได้วุ่นวายแบบนี้ พสุตัดบทอย่างเหนื่อยหน่าย ไม่ได้หมายความอย่างที่พูดสักนิด แต่หลุดปากประชดไปเท่านั้น เพราะอยากอยู่คนเดียวสักที เราเข้าใจแล้ว พันภาษาสะบัดหน้าเดินจากไปทันที และยังคงเดินต่อไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งมาถึงชายหาด เวลานี้ท้องฟ้ามืดแล้ว ดวงดาวพร่างพรายส่องแสงงามจับตา ทว่าหญิงสาวไม่ได้มีอารมณ์ชื่นชม ในหัวมีเพียงคำด่าทอของชายหนุ่มดังสะท้อนไปมา พันภาษา พระสูที่เดินตามมาเอ่ยเรียกด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด เราแค่อยากออกมาเดินเล่นคนเดียวไม่ได้โกรธคุณหรอก เธอไม่ได้หันมามองเขาสักนิด เพราะกลัวเขาจะเห็นน้ำตาที่กำลังไหล ฉันไม่ได้คิดว่าเธอยุ่งนะ ขอโทษด้วยก็แล้วกัน ฉันแค่อารมณ์ไม่ดีเลยพูดไม่คิด พระสุเดินเข้ามาใกล้ แต่หญิงสาวถอยหลังหนี ขอโทษทำไม คุณไม่ได้ทำอะไรผิด เราต่างหากที่เป็นตัวปัญหา พันภาษาก้มหน้าปาดน้ำตา ตั้งใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับปักษานครเสียที เธอสร้างปัญหาให้เขามามากพอแล้ว เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะกลับบ้าน อะไรนะ พระสูตัวชา คิดไม่ถึงว่าหญิงสาวจะพูดคำนี้ออกมา ความอาลัยอาวรณ์จู่โจมเข้าทำร้ายหัวใจเขาจนแทบแหลกสลาย คุณได้ยินไม่ผิดหรอก เราจะกลับบ้าน ไหนเธอบอกไงว่าจำไม่ได้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน แล้วมันก็ไกลมากด้วย แล้วจะกลับยังไง พันภาษาหันกลับมามองเขาด้วยแววตาโศกเศร้า เริ่มตระหนักแล้วว่าเธอผูกพันกับเขามากแค่ไหน และหัวใจก็คงสลายเป็นแน่ หากถึงเวลาต้องกลับบ้านเมืองจริงๆ ฉันจะไปส่งเธอได้ไหม ไม่ได้หรอก มันไกลมาก คุณไปไม่ถึง เธอไปเพราะโกรธฉันอยู่หรือเปล่า พันภาษา ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขอโทษ ร้อยหนพันหนเลยก็ได้ ชายหนุ่มรวบมือเธอมากุมไว้แน่น ใจหาย เมื่อเห็นสายตามุ่งมั่นอย่างตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ไม่ใช่หรอก เราอยู่ที่นี่นานแล้ว มาเพราะอยากเรียนรู้ชีวิตของผู้คนที่นี่ แล้วก็ได้รู้แล้ว เราดีใจและมีความสุขมากที่ได้พบคุณ หยาดน้ำตาพรั่งพรูออกมา พระสูตกใจ รีบเช็ดน้ำตาให้ ถึงอย่างไรสักวันเราก็ต้องกลับ พ่อกับแม่คงคิดถึงเรามาก ฉันคงห้ามเธอไม่ได้ใช่ไหม พันภาษาพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มเศร้าสร้อย ก่อนจะหันหลังเดินจากไป พระสุเอื้อมมือจะฉุดรั้งไว้ หากแล้วก็เปลี่ยนใจยืนนิ่งเฉยเสีย อะไรหลายอย่างในตัวเธอที่ยังไม่ชัดเจน ทำให้เขาไม่กล้ายอมรับว่าความรักได้เกิดขึ้นแล้ว พันภาษาแงนหน้ามองท้องฟ้า ความคิดมากมายสับสนอลหม่าน ทั้งคิดถึงบ้าน ทั้งอะไรในตัวพระสุ หากจากเขาไปก็คงไม่มีโอกาสได้พบกันอีก เพื่อดับความว้าวุ่น หญิงสาวออกเดินไปเรื่อยๆ จนเจอมุมสงบแห่งหนึ่ง เหมาะแก่การนั่งสมาธิ เธอจัดการปัดเศษทรายใบไม้ออก แล้วนั่งขัดสมาธิ พยายามส่งกระแสจิตติดต่อกับท้าวสดายุ เพื่อแจ้งว่าเธอสบายดี และเวลานี้ต้องการจะกลับบ้าน ทว่าจิตใจที่ว้าวุ่นก็เป็นอุปสรรคใหญ่ บวกกับคลื่นรบกวนในบริเวณนี้มีมากเกินไป เธอจึงทำไม่สำเร็จ ผ่านไปพักใหญ่ พลังจิตของพันภาษาก็ถดถอยจนแทบหมดแรง แม้แต่จะยันตัวลุก แม้แต่จะยันตัวลุกขึ้นก็ยังยากลำบาก ความสับสนและหมดหวังทำให้เธอลืมระมัดระวังตัว ทั้งที่มีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แต่พันภาษาก็หาได้รับรู้ไม่ กว่าจะหันไปเห็น เหล่าชายฉกรรจ์หน้าตาน่ากลัวสามคนก็มาถึงตัวเสียแล้ว เธอได้แต่ตะลึงมองด้วยความตกใจ ใบหน้าพวกมันเต็มไปด้วยความหื่นกระหาย พันภาษาใจหายวาบรีบลุกขึ้นจะวิ่งหนี แต่ก็หมดแรงล้มลงทำให้ถูกจับตัวไว้ได้ พวกมันล็อกแขนเธอไว้คนละข้าง แม้จะสู้สุดกำลังแต่ก็ไร้ผล ปล่อยนะ พันภาษาร้องห้ามเสียงหลง พยายามร่ายเวทมนต์แต่ก็ถูกผ้าขนหนูผืนเล็กที่มีกลิ่นฉุนจัดปิดทั้งปากทั้งจมูกเอาไว้ เพียงไม่นานสติสัมปชัญญะของหญิงสาวก็ดับวูบลง จบไปแล้วนะคะสำหรับกินรีที่รักค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ